SawEsanBanthung จ้ามื้อนี้สาวอีสานบ้านทุ่งที่ตุ๋นไข่จ้า เครื่องปรุงของเราจ้าเนาะก็มีไข่เป็นส่วนประกอบนะจ้ามีไข่มีต้นหอม แล้วก็หอมหัวใหญ่เนาะจ้าเนาะแล้วก็พริก เฮาสิใส่เพิ่มรสชาติเนาะจ้าพริก อันนี้ก็สิเป็น ผักที่เฮาสิหั่นใส่เนาะจ้า หั่น หอมก่อนเนาะจ้าเนาะต้นหอม จ้า ก็สิได้ปรุงเนาะค่ะปรุงเอาหอมลงไปเนาะจ้าเนาะแบ่งหอมส่วนหนึ่งไว้ถ้าโรยหน้าเนาะค่ะเนาะนี่จ้า จ้า นี่เนาะค่ะ กะ จ้าตีไข่เนาะจ้า ก็สิได้ปรุงรสชาติของไข่เนาะจ้า นี่ก็เป็นอาหารที่กินง่ายๆนะจ้าขอให้มีไข่อยู่ในตู้เย็นนะจ้าเนาะแล้วก็ นี่นะจ้า ปรุงรสด้วยรสดีนะจ้า น้ำปลาเนาะจ้านิดนึงจ้าน้ำปลา จ้า ตีไข่ให้เข้ากันเนาะจ้า จ้า จะตีไข่ให้เข้ากันก็เนาะจ้าเนาะให้ไข่แตกฟองให้มันได้ฟูดีๆเนาะจ้า เมื่อเราปรุงไข่แล้วเนาะจ้าเมื่อเราปรุงไข่แล้วเราก็สิได้ ตักเอาไข่ ใส่กระทงเนาะจ้ากระทงที่เตรียมไว้ก็คือเป็นใบตองเนาะจ้าใบตองที่เรามาเฮ็ดเป็นกระทงเราจึงสิตุ๋นใส่ใบตองเนาะจ้า มันจังสิได้หอมเนาะจ้า จ้านี่เนาะจ้าตุ๋นไข่แล้วเขาก็เฮ็ดใส่กระทงเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเขาก็สิได้นำไปนึ่งเนาะจ้า นึ่งให้มันสุก อันนี้ก็เป็น เขาบ่ต้องมี เตาไมโครเวฟเขาอย่างยากเลยค่ะหวดเท่านี้ละค่ะนี่ก็คือวิถีชีวิตของสาวอีสานเนาะจ้า ที่เฮ็ดกินกันง่ายๆจ้า เดี๋ยวตั้งแต่สาวอีสานเอาไข่ที่ปรุงแล้วใส่กระทงก่อนเนาะจ้าแล้วเขาก็จะได้นำไปนึ่งเนาะจ้าเนาะก็คือเป็นตุ๋นละค่ะ จ้าเมื่อสาวอีสานปรุงแล้วเนาะค่ะเนาะสาวอีสานก็ได้เอาไข่เนาะจ้าไข่ที่ใบตองที่เราเฮ็ดเป็นกระทงไว้เนาะจ้าเราก็ใส่ใบตองที่เป็นกระทงไว้ก็สินำไปนึ่งเนาะจ้า ที่นี่สาวอีสานก็สินำไข่ไปนึ่งเนาะจ้า นึ่งก็คือตุ๋นนี่ละค่ะตุ๋นแต่ว่าเราใส่ ใบตองในการตุ๋นเนาะจ้าวัตถุธรรมชาติเฮาเนาะจ้าที่หาเอาตามสวนเฮาเนาะจ้าเนาะต้นกล้วยใบกล้วย จ้าก็รออีกสักครู่จ้ารอให้ไข่เฮาสุกแล้วจ้าเนาะประมาณจาก20นาทีได้จ้า ตุ๋นไข่สูตรสาวอีสานบ้านทุ่ง สุกแล้วจ้าเบิ่งหน้าตาเด้อค่ะโอ้ยเป็นตาแซ่บให้จ้า นี่เด้อค่ะสุกแล้วตุ๋นไข่ หน้าตาของตุ๋นไข่ค่ะสูตรของสาวอีสานบ้านทุ่งก็เสร็จแล้วเนาะจ้าเนาะเดี๋ยวนังใส่สาวอีสานบ้านทุ่งสิชิมให้เบิ่งเนาะจ้า นี่เนาะจ้ารสชาติ แซ่บเลยค่ะมีความเผ็ดของพริกของจ้าเนาะ แล้วก็ลองเฮ็ดกินเบิ่งกันเด้อจ้า